นะครับทุกคนวันนี้ผมเนี่ยก็จะพาน้องของผมนะครับมาเล่น map Evade กันอีกแล้วนั่นเองเนาะทุกคนโอเค เรื่องราวจะเป็นยังไงทุกคนขอฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ทุกคน Let's go เลย
Let's go.
น้องเลือกด่าอะไรเอาเลือกด่าปกติใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาไปเร็ว
ไปเลยไปเลยน้องทุกคน ระหว่างนี้นะทุกคนดูซิว่าน้องเนี่ยจะผ่านไปได้ไหม น้องก็หันไปทางทางน้องลงไปข้างล่างทำไมล่ะเห็นว่ามันไม่อยู่ ข้างบนหรอกมันอยู่มันน่าจะอยู่ข้างล่างมากกว่า เพราะว่าคนสมมากมันอยู่
ขอบคุณมากเลยที่เขาไม่
เฮ้ย โอเคมาทุกคนตอนนี้ก็คือผ่านไปแล้วครึ่งทางรู้สึกว่า น้องก็ยังรอดอยู่นะครับทุกคน น้องไปช่วยคนหน่อยก็ได้นะถ้าเกิดแบบว่าเขาเนี่ยเนี่ยน้องไปช่วยคนหน่อยก็ได้นะ
น้องน้องน้องกลัวน้องไม่ชอบไป น้องตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็น้องไม่อยากให้เจ๊ตายอ่ะเจ๊มันร้องไห้อุเวะอุเวะ
อันนี้เขาอันนี้เขาคืออันนี้
ไอ้น้องผ่าน
เฮ้ย ผ่านได้ไง
ไม่รู้ดิ ก็มาน้องไม่ได้มา
แปลว่าก็เล่นเก่งโค้ชได้เลยนะครับทุกคนนี่น้องก็ฝีมือค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับไม่ได้แย่เกินไป เก่ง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 อยู่เก่งอยู่
อืมครับที่
มาทุกคนตอนนี้เนี่ยคือน้องเนี่ยก็ เอาน้องไม่ไปช่วยคนหรอเนี่ยไปตามลูกศรเลยเนี่ย รู้สึกว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเราเราจะอยู่รอดถึง ถึงจบเกมไหม ตาที่สองอ่ะทุกคนตาแรกคือน้องยังรอดอยู่เพราะว่าช่วยแบกให้นิดนึง ก็เลยน้องก็ยังรอดอยู่นะครับทุกคน แต่ตาที่สองเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะยังได้อยู่ไหม คือน้องเดินเดินวนไปวนมาอย่างเนี้ยไม่คิดจะช่วยคนหน่อยเหรอลองฝึกช่วยคนดูก็ได้นะจะเล่นเป็นหน่อยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ช่วยคนหน่อยก็ได้โอ้โห ไม่ใช่เอาแต่หนีอย่างเดียว
โอ้ยก็น้องก็มันอยู่ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
<laughs>
เพื่อนช่วยหน่อย
ช่วยไม่ได้ <laughs> ช่วยไม่ได้อะสิ ถ้าเวลาบอกว่า next bot มานะครับทุกคนหรือว่าผีบอทมาเนี่ยเราก็ต้อง เออไงเดี๋ยวคือกระโดดอ่ะอืมนี่มันก็กระโดดไปด้วยอ่ะทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนช่วยน้องแล้วนะครับทุกคนนี่ ดีมากๆเลยทุกคน ขอบคุณนะที่มาช่วยฉัน โอเคครับทุกคนมา คนนี้เนี่ยเขาน่าจะพาเราไปที่ปลอดภัยได้นะเขาคงไม่น่าจะโดน
เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย
มาทุกคน อันนี้ครับทุกคนถ้าบอกว่ามีเสียงน้องอีกคนนึงเนี่ยพูดแทรกเข้ามาไม่ต้องตกใจนะทุกคนเพราะว่า มีน้องอยู่สองคนเนาะ อืม
อ่ะเพื่อนขึ้นอะไรของเพื่อนเนี่ย
เขาติดเนี่ย เขาติด เขาติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน มา
ติดเหมือนเพื่อนเลย
แสดงว่าที่เพื่อนติดมันก็คงไม่แปลกอะไร เพราะว่ามันก็ติดอยู่แล้ว ใช่ไหม
ไปทางโน้นใช่ไหม
แล้วแต่น้องอ่ะ ไปแล้วไปแล้วมันรอดแล้วกัน ดูซิจะรอดถึงเกมต่อไปไหม ขึ้นไปเลยขึ้นน้องขึ้นไปเลยน้องขึ้นไปเลย ขึ้นไปให้โดนผีกำจัด รู้สึกว่ายังมีคนอยู่ว่าทุกคนนี่ คนยังก็ชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าเขามาหลบอยู่ตรงนี้ ถ้าแบบว่าคนไม่หลบตรงนี้เนี่ย คือยังไงน้องก็ คือคือน้องก็ไม่รอดอ่ะ อืม เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่สามารถหลบได้แล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยที่สุด เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอ ผ่านสองรอบมานะ แสดงว่าน้องเก่งจริงๆอะเนาะทุกคน
ค่ะวันนี้ก็มีเพื่อนมาช่วยหน่อยเลยช่วยเยอะหน่อยนะคะ
ถ้าแบบเพิ่มได้ช่วยนะ น้องคงไม่รอดหรอกตาเนี้ย
เพื่อนกำลังมองอะไรอยู่กันเนี่ย
เพื่อนกันเนี่ย รอบนี้ครับทุกคนจะเป็นรอบ special round รอบสุ่มนั่นเอง ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยตอนนี้น้องจะรอดไหมทั้งสามตา เอ้ย ได้แล้วฆาตไม่ใช่ไม่ใช่ฆาตกร อะไรนะ เออ เนสบอทมันมาครับทุกคน รู้สึกว่ามันจะเล็งน้องหรือเปล่า เฮ้ย น้องเออ กระกระกระโดดบ้าง
กำลังหนีอยู่
กระโดดบ้างก็ได้นะ เออ กระโดดบ้างก็ได้คิดว่ามันคงไม่น่าจะมานะมั้งเฮ้ย
โอ้ยอีบ้าเนี่ย
เราขอเรียกว่า อะไรดี เรียกว่า บาสกล้วยจอมสนแล้วกันเนาะทุกคน อืม มาครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยคือน้องเนี่ยก็เปิดอุ้มไว้เนาะ อืม เพราะว่าคนส่วนมากกับบางคนอ่ะเขาแบบไม่เปิดอุ้มไง เวลาเวลาเราไปช่วยเขาก็ต้องแบบว่าไม่สามารถอุ้มได้ ค่อนข้างแย่นิดนึง เอาง่ายคือเวลาช่วยนะครับทุกคนมันจะช่วยลำบากมากๆเลยเนาะ
ไม่มีใครมาช่วยน้องเลย
โอ้โห ใจร้ายมากๆ
ใช่เพื่อน
โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนเนี่ยมาช่วยน้องมาทุกคน เราก็เลยยังรอดอยู่เนาะ เฮ้ย ไม่แน่นะทุกคน ตอนนี้น้อง ตอนนี้น้อง น้องอาจจะรอดก็ได้นะทุกคน
เด็กบอดมันอยู่นู่นเด็กบอดนักบอก
ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ ห้างอีเกียทุกคน อืม ก็จะมีพวกขายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
น้องมา อ้าวไม่อย่างนี้เจมายุ่งเลยอ่ะ
โอเคมาทุกคนนี่ เอาตรงนะ รหัสที่น้องเล่นอยู่มันคือรหัสเจทุกคน มันเป็นรหัสของคนพี่ครับทุกคน ซึ่งเอาง่ายคือ เนาะคนน้องมาแย่งของพี่เล่น ทำให้พี่อดเล่น อืม ดูซิจะมีใครช่วยคนช่วยช่วยบ้างไหม
ทหารมาช่วยแล้วหรือเปล่าเนี่ย
โอเคมาทุกคน
อยากเล่น
โอเคครับทุกคน เกมนี้น้องก็ยังรอดเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือมีคนช่วยแหละ ก็ทำให้น้องรอดไปได้
ไปแล้ว
ถ้าแบบว่า ตอนนี้มีเสียงอะไรเกิดขึ้นก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย เพราะว่าบางที
ไปแล้ว
อ่ะน้อง เอ้า น้องหนีมาเลย น้องหนีมาเลย หนีมา อ้าว <laughs> โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยคือน้องเนี่ยหนีหนีไม่รอดเนาะ หนีไม่ทัน
ไอเฮียนั่นแหละทำทำมาเจ๊เอง
ไม่ใช่เจ้
ไอ้น้อง
อืม
เหมือนผมจะไม่รอดแล้วอ่ะ
เออ ไม่ ไม่น่าจะรอดแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีใครมาช่วยเราเลยเนาะ
อืม
เอาง่ายคือมันดู ดูแล้วเหมือนไม่มีใครอยู่เลย เอ้ย เอาตาย ตายเฉยเลย ตายต่อหน้าต่อตา
อืมไม่ชอบมาตายใส่หน้าใส่เรา
ก็จะมีคนเนี่ยมาช่วยน้องนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือทำให้น้องมีโอกาสรอดอยู่หรือเปล่า ใช่ครับทุกคนมีโอกาสรอดอยู่เนาะ คือบางทีแบบว่า ต่อ ต่อให้มีคนช่วยเราก็จริง แต่ว่าได้เกิดเขามาช่วยเราไม่ทันเนี่ย เราก็ตายอยู่ดีนะเว้ย อืม เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องแบบว่า ตรวจสอบให้ดีว่า <laughs> เราจะ หนีมันรอดไหม นั่นเอง โอเค ตอนนี้คือยังไงเนี่ยน้อง เรื่องอะไรของน้องเนี่ยงง
ทุกคนไม่รู้จักอีเวกแน่เลย
เอ้า ทุกคนรู้จัก Evade อยู่แล้วครับน้อง คือแบบ Evade เนี่ย หลายคนก็เล่นเนาะ อืม ทุกคนเขาก็เล่นกันอยู่แล้วป่ะน้อง
อืมก็รู้อยู่ทำไมเธอต้องมาพูดใส่หน้าใส่เราด้วย
ก็น้องบอกว่าไม่มีใครเล่น ไม่มีใครเคยเล่น นี่มา ช่วยคนให้หมดเลยดีกว่ามา ช่วยคนที่
น้องช่วยเอง
ช่วยไปเล่นไง กดตรงนี้ กดตรงนี้
แล้วก็
กดบวก กดบวกค้างไปเรื่อยๆ มาช่วยทหารก่อนในคนแรกเนาะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็ไปช่วยคนต่อไปเลย นี่ครับทุกคน ตายกันหลายคนเลยทุกคนดูดิ
สวัสดีครับทุกคน
คนนี้ก็ตาย ตายหมด ไม่มีใครรอด
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีมีคนรอดอยู่ใช่ไหม นี่เดี๋ยวนะ
มีคนตายมีคนตายเฮียไปช่วยหน่อย
เออคนนี้เกิดมา <laughs> คนนี้เกิดใหม่อ๋อคนคนคนนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาในเกม
เย้
ฮะรอดอีกแล้วเหรอ รอดบ่อยจังแฮะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตาสุดท้ายเนี่ย น้องเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ทุกคน โอเคครับทุกคนอันนี้เนี่ยเมื่อกี้คือน้องอ่ะตายแบบสดๆเลยเนาะทำให้น้องเนี่ยต้องมาถ่ายใหม่เออ ก็เลยเข้ามาในเซิร์ฟใหม่นะทุกคนอืม น้องไม่ต้องกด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  มาครับทุกคนนี่รู้สึกว่าจะมีคนล้มอยู่ทุกคนมา ไหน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 ก็ตอนสุดท้ายแล้วมาช่วยน้องเล่นสักหน่อยแล้วกัน เกมสุดท้าย จริงๆก็ไม่ได้ช่วยน้องหรอกจะจะช่วยน้องตายแหละ เอ้าเอ้ารอดเฉยทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนที่แหละขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายช่วย